มาแล้วคนที่สามนะครับนี่อันนี้แน่นี่ <laughs> นี่นะครับน้องวุฒินะครับอ่ะการน้องวุฒิตะกี้เสร็จไปแล้วกับ mini one นะครับนี่นะครับให้น้องๆได้ดูดูได้ดูด้วยกันเลยอ่ะฝึก train รีโมทก่อน อ่าอันนี้คืออันนี้คือ เคยเล่นโดรนเกรด toy มาถูกไหมโอเคทีนี้เรา take off ฉีกเป็นตัว V อ่ะ take off แล้วก็ฝึก control ดูอ่ะ ฉีกเป็นตัว V ครับ V อ่าโอเค take off อ่ะเดินขึ้นเลยเบาๆค่อยๆขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นอ่าโอเคพอพอให้มันอยู่ในระยะนี้ก่อน control control ให้ได้ก่อนอย่างอย่างน้องวุฒิตะเกียครับน้องวุฒิเนี่ย control ให้ได้อ่ะ control ให้ได้ก่อนอ่านั่นแหละหันโดรนอย่างนั้นแหละอ่าฝึก control ที่ออกมาจากประตูบ้านนั่นก็น้องน้องแพนนะครับ <laughs> น้องแพนเนี่ยนะครับน้องแพนเมื่อกี้ที่ออกมาเลยครับ อ่า อ่านั่นแหละอ่าฝึกฝึกฝึกอ่าการ control เดี๋ยวพี่บอกอันนี้เดี๋ยวพี่ว่าเข้าไปฝึกไอ้นี่อีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้เอามุมนี้สวยนะ
ก็ปรับตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่อ่ะกดหนึ่งทีอ่ะกดกดปุ๊บอ่าเป็นถ่ายรูปแนวตั้งที่มันฮิตใน
อืม
TikTok แหละกล้องจะเป็นตั้ง
อืม
อ่ากดอีกทีหนึ่ง อ่าอันเนี้ยอ่าก็จะฮิตใน TikTok นะครับได้เลย
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นกล้องขึ้นกล้องลง
อ่าใช่อ่าประมาณนั้นเลยนะถอยหลังมาหาพวกเราบินถอยหลังมาถอยหลังมาเลยถอยหลังมาเลย มาไหม
ไม่มา
อ่าแล้วโอเค
ไม่ใช่
อ่า test sensor ทีนี้เป็นข้างหน้าแป๊บหนึ่งรถ
เดี๋ยวมา
ไม่เป็นไรเขาเขารู้
อ๋อมันจะไม่เข้าใกล้ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ระยะหนึ่งจุดห้าอ่ะ เดี๋ยวระวังระวังคุณลุงระวังคุณลุงคุณลุงมองไม่เห็นอ่ะ
ไอ้ลุงลุง
อ่ะ อ่ะเดินเข้ามาคุณลุงคุณลุงเดิน มาอ่ะต่อต่อกันต่อเดี๋ยวค่อยเราค่อยๆเข้าไปนั่งเฮฮากัน
มันไม่เดือด
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมอ่ะเนี่ยนี่คือข้อดีของเนี่ยแหละ mini สาม Pro ถ้า
เซนเซอร์ อืม
mini สามก็จะไม่ได้แบบนี้
อืม
อ่าน้องซื้อน้ำมาให้นะครับน่ารักมากนะวันนี้
อืม
อ่ะ
ถ้าเราเข้าใกล้ อ๋อแต่มันก็ไม่แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยว
ก็อ่าระวังก็ระวังอ่ะใช่ระวังอ่าระวังเอามือเข้าไปลองข้างล่างเอามือเข้าไปลองข้างล่าง ลองทีละนิด อ่ะอ่าโอเคป่ะ
อ๋อ เป็น
มันคนละเรื่องกับโดนเกตทอยที่เราเล่นมาเลยเห็นไหม
ใช่ใช่
โอเคทีนี้อ่ะเดี๋ยวใกล้แล้วเดี๋ยวจะได้มีเวลานั่งคุยกันค่อยๆอ่ะหันขึ้นไปเก็บภาพให้พี่เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปฝั่งนู้น อ่านั่นแหละไปฝั่งอันนี้มันใช้ได้เว้ย
อืม
นี่มันสายซิ่งนี่หว่า สงสัยจับให้เล่นโดนซิ่งแล้วมั้งอ่ะขึ้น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 เลยครับขึ้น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 เตี้ยไปขึ้นขึ้นอีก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  โอเคขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
อุ้ย มันไม่สูงเลยนะ
น้องๆมันกันใหญ่นี่ไปซื้อสไปซ์มารอนะครับเนี่ยถึงบอกอ่ะเดี๋ยวขอดูภาพหน่อยขอดูภาพนิดนึงอ่ะ
อืม อืมเอาเรื่องไม่ยังสวยเลย
ความสูงอยู่ สี่สิบสอง นะครับความไกลอยู่ สามสิบเจ็ด วันนี้พอแค่นี้ก่อน เอาบางๆก่อนเพราะว่านะเราบินเองพาเจ้าวิทย์ไปที่โล่งนะพาน้องไปที่โล่งแล้วไปฝึกก่อน อ่าฝึกแบบนี้อันตรายอ่านี่มีพี่อยู่ด้วยนี่นะครับอยู่กันเป็นแก๊งครับเนี่ยอ่ะ
อันนี้
record ครับอ่ะ record ปุ๊บ อ่าเนี่ยอย่างน้องวุฒิเขาเก่งเนี่ยแกเขาเก่งน้องวุฒิเขาเขาได้มาปุ๊บ อ่ะหัดลงปุ๊บซูมทางด่วนซูมทางด่วนเลยครับซูมเข้าไปที่ทางด่วน อ่าพอซูมอ่านั่นแหละเห็นไหมชัดไหมลิฟต์มาดูลิฟต์มา
โอ้ยชัดแจ๋ว
นะพวกมึงอย่าไปส่องใครเขามั่วซั่วกันล่ะหรือว่าพวกมึงอย่าไปส่องใครเขามั่วซั่วล่ะ
ดูดิ เออ
อ่าโอเค
เออ
zoom in อ่าอ่าซูมอ่าค่อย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 ๆ
พอดีเลย
jerk jerk เยอะเห็นไหมเนี่ย jerk เยอะเลยเห็นไหมวุฒดู
พอดีเลยเพราะมีเป้าหมายอยู่ตรงข้ามด้วย
อ่าอ่ามึงอย่าไปส่องใครกันมั่วซั่วเลยนะนะครับน้องๆสนุกกันใหญ่นะครับเนี่ยอ่ามา
<laughs>
zoom in zoom out ออกมา อ่า ค่อยๆค่อยๆอ่าฝึกฝึกฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกมองวิวไว้
พอดีเลยว่ะ พอดีเลยจะถ่าย เอ็มวี
ฝึกไว้อืม <laughs> แหมวันนี้น้องๆน่ารักกันจริงๆนะครับ อ่านะ
ค้างไว้เหรอครับ
ใช่
Return to home.
เฮ้ย กลับบ้านดิ
อ่ามาแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วน้องกลับมาละ
อืม
เลยยังไงก็เลย
แต่มันก็กลับมา
แต่พี่กลัวกลัวไอ้ตัวเล็กมากกว่าเจ้าวุฒิเอ้ย มันมันเริ่มเล่นกันแล้วเองเห็นปะล่ะมันมันแบบน้องๆชอบภาพภาพมันชัดมากนะครับเนี่ย
จอ
แม่งไอโฟนเครื่อง
อ่าเนี่ยมันอยู่รวมกัน
ไอโฟนเครื่องก็แพงนะใช้ไม่ได้เท่านี้
ไอ้ ไอ้ไอ้ยังไงมันมันสนุกกันให้ญ่เลยครับเนี่ย
เออเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยโอ เนี่ยสิบห้าดูดิ
โปรสิบห้าเนี่ย
ดู
เออสีคนละเรื่องกันนะครับเทียบระหว่าง
พอกันเลย
iPhone สิบห้ากับไอ้นี่นะครับเนี่ย
พอกันเลย
สีคนละเรื่องโอเค
เลยต้องการเนี่ยชัด
อ่านั่นแหละนั่นแหละชัดแจ๋วเลยแหละอันเนี้ย
ไม่ละไอโฟนอ่ะข้อเสียคือ
สงสัยต้องปา iPhone สิบห้าทิ้งนะครับนี่นะ
พี่
ซูมซูมซูมเข้ามา
ครับอยู่กันอย่างนี้นะครับวันนี้
เวลาเล่น
อย่างนี้แหละ
น่ารัก
อ่ะเล่นไม่เกินห้านาทีเว้ยเล่นไม่ได้แล้วโทรศัพท์แม่งค้างแล้ว
โอเคนะอ่าเดี๋ยวเตรียม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว landing แล้วเดี๋ยวพี่จะจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะจะจะถ่ายฮะระวังนะอ่าระวังอ่าถ่ายภาพสี่คนหน่อยอ่าเดี๋ยวให้ถ่ายจากอ่าน้องวุฒิถ่ายเลยอ่ะขอสี่คนสวยๆอ่าเนี่ยแหละแบบแบบเราไปเที่ยวทะเลด้วยกันน่ะโอเคหนึ่งสองสาม อีกที one two three โอเคอีกที โอเคเรียบร้อยอ่า landing เอาค้างนั่นแหละไอ้นี่อันนี้มึงมันได้เลยนะ เรียบร้อยครับโอเคครับไปน้องๆพับสูบบุหรี่ก่อนโอเคครับผมครับ วันนี้วันนี้มันจริงครับวันนี้น้องๆครับมามินิไอแอร์ทูแล้วแอร์ทูแล้วก็อันนี้ mini one mini three ครับเลยครับวันนี้
ไปนู่นเลย